คำสั่งหัวใจ ประพันธ์โดย เพชรลดาเฟื่องอักษร บทที่10ยายมนไปไหน คุณรัชตะกลับเข้าบ้านมาตามเวลาปกติ ประโยคแรกที่เขาถามภรรยาคือ การถามหาลูกสาว คุณรจนาให้หนักใจนัก ลูกหนอลูก ผูกไว้ให้แม่แก้อีกแล้ว อะไรกันคะ มาถึงก็เอะอะเชียว คุณรจนาปั้นสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ดื่มน้ำเย็นสักแก้วนะคะ ดิฉันจะหามาให้ แล้วก็นั่งซะก่อนเถอะค่ะ นั่งก่อน คุณรัชตะเม้มปากนิดหน่อย รู้ฐานว่าภรรยาแซงพูดเฉยๆไปอย่างนั้น แต่ความที่ค่อนข้างเกรงใจกัน คุณรัชตะจึงนิ่งไว้ก่อน เขาเดินไปนั่งที่โซฟาตัวยาวมุมห้อง และพอภรรยานำแก้วน้ำมายื่นให้ ก็เอ่ยปากถามทันที คราวนี้เสียงดังกว่าเก่า ลูกไปไหน คุณยังไม่ได้ตอบผมเลยนะ แหม ก็ตาราชาไปอยู่เมืองเหนือ คุณรจนาไม่กล้ามองหน้าสามี เออ ใช่ ผมรู้ว่าตาราชาไปไหน งั้น คราวนี้ผมถามถึงยายมนชยา ลูกคนเล็กแล้วก็แล้วกัน เวลานี้อยู่ที่ไหน คุณรจนาถอนใจเบาๆ ก็คงจะอยู่ในห้องละมั้งคะ ดิฉันก็มัวแต่ทำอาหารอยู่ในครัว ไม่ทันได้ดู งั้นก็ไปดูให้หน่อยสิ ผมอยากรู้ว่ายายมนเวลานี้อยู่ที่ไหนเท่านั้นแหละ น้ำเสียงนั้นเข้ม จนภรรยาต้องรีบลุกขึ้น ค่ะ คุณพี่ คุณรัชตะมองตามร่างภรรยาไป เขาไม่แน่ใจว่าลูกสาวจะอยู่ในห้อง เพราะเมื่อครู่ระหว่างทางกลับบ้าน เขาคล้ายแลเห็นม้าสองตัว มีคนสองคนบังคับอยู่ พากันทะยานลับหายไปทางหลังเขา ซึ่งเขาเองก็มองไม่ถนัดนัก เนื่องจากระยะทางที่มองเห็นไกลมากนั่นเอง สักครู่ภรรยาก็เดินออกมา และด้วยใบหน้าที่ไม่ค่อยดีนัก ว่าไงคุณ อยู่ไหน ใจคุณรัชตะร้อนเผา เมื่อเห็นภรรยาทำท่าอึกอัก ไม่อยู่ใช่ไหม ค่ะ แกคงออกไปข้างนอก แต่ทำไมไม่บอกดิฉันก็ไม่ทราบ นางลูกไม่รักดี ความห่วงลูกสาวทำให้คุณรัชตะโกรธแค้น เขาแทบลุกขึ้นเต้น มันไปเที่ยวแน่ คุณพี่ ใจเย็นๆไว้เถอะนะคะ ลูกอาจจะเดินเล่นอยู่แถวนี้ก็ได้ ไม่มีทางหรอก คอยดูนะ ผมจะคอยยายมนอยู่ตรงนี้ จนกว่ามันจะกลับมา และคอยดูสิ หากมันไปนอกลู่นอกทางอย่างที่คิด ผมตีมันแน่ คุณรจนาหน้าซีด คุณพี่คะ อย่านะ คุณอย่าห้ามผม เรื่องแบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้หรอก เราเป็นผู้หญิง อายเขานะคุณ ค่ะ แต่ดิฉันว่า คุณคอยดูเฉยๆ ผมจัดการเอง ไม่ต้องห่วงว่าจะตีมันตายหรอกนะ ผมมือไม่หนักเท่าไหร่ เบาๆ แค่หยอดข้าวต้มเท่านั้น โอ๊ย จะเป็นลม คุณรจนาเดินกลับเข้าด้านใน หายใจหายคอแทบไม่ออก นึกห่วงลูกสาวเต็มที่ กลับมาคงเจอดีแน่ จนค่ำ มนชยาจึงกลับ เธอเดินยิ้มระรื่นมายังบ้าน อย่างคนไม่รู้ร้อนรู้หนาว เลยไม่สังหรณ์ใจอะไรสักนิด ยายมน พอเห็นหน้าตาของลูกสาว คุณรัชตะก็ผุดลุกขึ้น หนวดเรียวกระดิกไปมาอย่างโกรธจัด อุ๊ย คุณพ่อ มนชยาสะดุ้ง แล้วก็เบิกตาโตมองบิดา อะไรกันคะ ตกใจหมดเลย แกไปไหนมายายมน โหย ตกใจทำไมล่ะคะ ทำไมต้องถามด้วยอ่ะ มนไปขี่ม้าเล่นมาค่ะ หายตกใจแล้ว มนชยาก็บอกบิดาตามตรง ไปกับใคร กับปลายค่ะ มนชวนปลายเข้าไปเป็นเพื่อน เราไปกันถึงท้ายเหมืองนะคะ สนุกสนุก คุณรัชตะเหมือนลืมตัว ความโมโหสุดขีดเกิดแก่ตัวเขา มือขวายกขึ้นสูง แล้วฟาดลงบนใบหน้าลูกสาวเต็มแรง ว้าย มนชยาร้องกรีด ร่างบอบบางปลิวไปตามแรงตบ เธอตกใจจนพูดไม่ออก และรู้สึกหน้าบวมเห่อขึ้นมาในทันที คุณพี่ คุณรจนาถลามาจากด้านใน นางวิ่งไปประคองร่างลูกสาว ท่าทางปกป้อง ทำไมทำกับลูกแบบนี้ ทำไม มนชยารู้สึกเหมือนมีอะไร ซึมไหลลงมาทางมุมปาก และเมื่อเธอใช้มือป้ายดู ก็พบว่ามีสีแดงฉานเต็มไปหมด และมันคือเลือดนั่นเอง คุณพ่อ ทำไม หญิงสาวใจไหวสะท้าน บิดาไม่เคยทำร้ายเธอรุนแรงแบบนี้เลย ตั้งแต่เกิดมาจำความได้ บิดาเป็นคนที่รักลูกมาก แล้วทำไม เพราะอะไรจึงเกรี้ยวกราดแบบนี้ มนชยาเงยหน้าขึ้นมองบิดา น้ำตาพร่างพราวกลบดวงตา คุณรัชตะยืนนิ่งอึ้ง เจ็บที่ใจตัวเองเหลือเกินในเวลานั้น เขาทำร้ายลูกด้วยมือเขาเอง มือที่เคยอุ้มชู ทนุถนอมลูกมาตั้งแต่เยาว์วัย ทำไมเขาทำได้ ทำไมโหดร้ายนักนะ ก็แค่ลูกไปเที่ยวกับผู้ชาย ผู้ชาย ไม่ได้ เราจะยอมไม่ได้ ลูกเราเป็นผู้หญิง จะไปเที่ยวกับผู้ชายง่ายๆได้ยังไงกัน โอ๊ย คิดอะไรไม่ออก คุณรัชตะได้แต่ยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น สมองสับสนไปหมด แว่วเสียงคุณรจนาร้องไห้ คุณพี่ตบลูกทำไมคะ เห็นไหม เลือดออกเต็มไปหมดแล้ว คุณพี่ใจร้าย ใจร้าย พอเห็นชัดว่าลูกสาวถึงกับเลือดกบปาก คุณรัชตะก็ตกใจ เขาปราดเข้าไปใกล้ ดวงตาฉายแววเสียใจและตกใจเป็นอันมาก มนชยากระเถิบถอยหนี ท่าทางเหมือนไม่ต้องการให้บิดาเข้ามาใกล้ ลูกแม่ คุณรจนายังคงน้ำตาไหล ทำอะไรไม่ถูก จนลูกสลัดอ้อมแขนออกแล้วลุกขึ้น นางก็ยังไม่อาจลุกตามทัน มนชยาสะบัดร่างหนีมือบิดา หญิงสาววิ่งไปจากตรงนั้น ด้วยหัวใจที่ยับเยินเต็มทน ความน้อยใจเสียใจที่บิดารุนแรงด้วย ทำให้หัวใจของมนชยาแห้งผากด้วยความเสียใจ รจนาลุกขึ้น ไม่สนใจกับหน้าซีดๆของผู้เป็นสามี นางผละไปจากที่นั่น ทั้งๆที่ยังร้องไห้ไม่เสร็จ คุณรัชตะมองตามภรรยาไป ก่อนจะก้มมองมือตัวเอง มือที่ตบหน้าลูกสาวไปเมื่อครู่นี้ แล้วทันใดนั้น เขาก็รู้สึกเจ็บจี๊ดที่หัวใจ และเจ็บรุนแรง จนต้องยกมือกุมหน้าอก ผมผิดเองครับ สรัญยูก้มหน้านิ่ง หลังจากเงยหน้าขึ้นเอ่ยคำนั้นกับคุณรจนา เธอมาบอกเขาที่แปลงเกษตรในสายของวันรุ่งขึ้น ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในบ้าน ผมไม่น่าไปกับคุณมน ผมเสียใจเหลือเกินที่ทำให้เธอเจ็บตัว ฉันมาขอร้องเธอนะนายปลาย แม้ฉันไม่พูด เธอต้องรู้ว่าฉันขอร้องอะไร คุณรจนาเอ่ยออกมา พร้อมกับจ้องมองหน้าฝ่ายนั้น แววตาของนางขอร้องเขาอย่างมากมาย คุณรัชตะไม่เหมือนคนอื่น ท่านห่วงลูกสาวมากทีเดียว เพราะฉะนั้นหากเป็นไปได้ ฉันขอห้ามเธอยุ่งเกี่ยวกับลูกฉัน สรัญยูรู้สึกหนักใจ จริงๆแล้วเขาก็พยายามอย่างที่สุดที่จะไม่สนใจอะไรมนชยามากนัก เขาพยายามอยู่ส่วนตัว ไม่ก้าวก่ายวุ่นวายอะไรที่ตึกใหญ่ แต่มนชยามาหาเขาเอง มาด้วยใจที่บริสุทธิ์ผุดพอง เธอมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีไมตรีแก่เขามากมาย เขาจะตัดรอนได้อย่างไรเล่า ฉันรู้นะว่าเธอหนักใจ เพราะยายมนมักมาหาเธอก่อนเสมอ แต่จะให้ฉันทำยังไงดีล่ะ ฉันคิดไม่ออกเลย เธอช่วยฉันคิดหน่อยเถอะ ครับ ผมจะพยายาม สรัญยูเองก็นึกเห็นใจคุณรจนา และก็เลยไปถึงมนชยาด้วย เธอถูกบิดาตบหน้า เพราะไปเที่ยวกับเขา เขารู้ว่าเธอคงเจ็บกายไม่เท่าไหร่ แต่เจ็บใจคงมีมากกว่า ลูกสาวถูกบิดาทำร้าย ย่อมน้อยใจ เสียใจสารพัด ฉันไปแล้วนะ คุณรจนาลุกขึ้นจากม้านั่งตัวยาวที่ต่อง่ายๆบริเวณนั้น คงจะต้องไปดูแลยายมน แกปิดประตูห้องเงียบเชียวละ นี่ต้องให้คนใช้เฝ้าประตูไว้ ตั้งแต่เมื่อวานหรอครับ จ้ะ ตั้งแต่เมื่อวานนั่นแหละ ขังตัวเองอยู่แต่ในห้อง ก็ทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะ ฉันไม่รู้จะทำยังไงดี สรัญยูอึ้งไป เขาเองก็คิดหนักเช่นกัน ไม่รู้ว่าจะวางตัวยังไงดีในเวลาต่อไปนี้ แวบหนึ่งของความคิด เขาคิดถึงมนชยา คิดถึงแบบหวนหา อยากไปปลอบขวัญ อยากจับมือเธอมาเกาะกุมไว้ แล้วปลอบโยนให้คลายความเสียใจ รอยยิ้มใสซื่อ บริสุทธิ์ของมนชยา วนเวียนอยู่ในห้วงความคิด สรัญยูรู้สึกเหมือนใจจะขาด เขาจะทำอย่างไรจึงจะได้พบเธอ ทำอย่างไรดี คุณรจนาเดินกลับมาบ้าน บ้านเงียบเชียบราวกับบ้านร้าง สองพ่อลูกคงเก็บตัวอยู่ในห้องเงียบ เธอเดินไปที่หน้าห้องลูกสาว ก่อนเห็นคนใช้วัยกลางคนนั่งเฝ้าอยู่ตามคำสั่ง อีฉันได้ยินเสียงเคลื่อนไหวอยู่ค่ะคุณผู้หญิง คุณรจนาพยักหน้าก่อนจะเคาะประตู ยายมน นี่แม่นะลูก เปิดประตูสิจ๊ะ ไม่มีเสียงตอบเช่นเคย คุณรจนาได้แต่อ่อนใจ ก่อนจะเดินไปที่ห้องของตัวเองเพื่อเปิดประตูเข้าไป เธอก็พบสามีนั่งสูบบุหรี่อยู่ริมหน้าต่าง คุณพี่ ไม่เข้าเหมืองหรอคะ ร่างของคุณรัชตะยังคงนิ่ง คุณรจนาโมโหก็โมโห แต่ความน้อยใจมีมากกว่า เอาก็เอา ไม่พูดก็อย่ามาพูดกันนะ ว่าในใจแล้ว นางก็หันกลับทำท่าจะออกไปจากห้องนั้น แต่
เดี๋ยว รจนา มานี่ก่อน